จริงผมคิดมาหลายเดือนแล้วไม่ใช่เพิ่งคิดนะ เห็นไหมครับ
นี่เอาพี่นะถ้าอันนี้จะไปคุยกับนายกหรือว่ายื่นกับนายกเลยไหมคะ
เอาไปยื่นแล้วครับ
ท่านนายกได้กำชับอะไรบ้างไหมคะพี่นะ
ผมไม่ได้คุย
อ๋อยื่นเฉยๆไม่ได้คุยกับท่านนายกใช่ไหมคะ
ท่านธรรมนัสครับกล้องนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่การโดนบีบใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับผมตัดสินใจผมเอง โอเคนะครับ
ลุงป้อมว่าไงบ้างอะคะพี่นะลุงป้อมว่าไงบ้าง
ยังไม่ได้ ฮะ ยังไม่ได้คุยฮะ
เหรอคะแล้วท่านจะไม่ไม่ไม่เสียดายทำงานร่วม
ก็ผมตัดสินใจแล้วผมนอนคิดมาหลายคืนแล้ว
อืม พี่นัทอันนี้หนูถามจริงๆพี่นัทอึดอัดเรื่องของกรณีที่ท่านนายกอาจจะไม่ได้พูดคุยกับเราหลังจากที่แบบว่าจบศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยป่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเรื่องของของบ้านเมืองฮะผมไม่ชอบที่บรรยากาศที่มันเกิดความแตกแยก
เอ่อแตกแยกในที่นี้หมายถึงว่า
สังคมแตกแยกเหรอครับ
อืม แต่ว่าภายในคณะมนตรีนี่ไม่ได้แตกแยกกันหรอหรือว่าแตกแยกด้วย
อ๋อร้ายยิ่งกว่า ผมว่า ไม่พูดดีกว่าฮะเพราะเราออกมาแล้วเราวิพากษ์วิจารณ์ไป
แต่ถึงขั้นที่ทำให้พี่นัทอยู่ในคณะมนตรีไม่ได้หนูว่ามันอาจจะต้องมีสถานเหตุการณ์อะไรที่มัน
อันนี้ไม่สามารถเดาได้แต่ว่าตัวผมเองก็จะยึดเรื่องบ้านเมืองเป็นหลักผมไม่ยึดเรื่องผลประโยชน์ของใครเป็นหลัก
จุดสำคัญเลยที่ตัดสินใจแน่ๆนี่คือเหตุการณ์ไหนอะคะพี่
คือผมมองไม่เห็นอนาคตของบ้านของเมืองนะผมเอาตรงๆนะครับจะเป็นต้อง
ภาย ภายใต้แกนนำของพลเอกประยุทธ์อย่างนี้
ไม่ไม่ใช่ครับมันมันสังคมมันแตกแยกรุนแรงรุนแรงแล้วกลับไปอยู่บรรยากาศเดิม มันไม่ค่อยสบายใจ
การที่พี่นัทตัดสินใจลาออกวันนี้อาจจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองมากขึ้นไหมคะพี่
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่มาจากเราอะ เราไม่ทำอะไรให้ชาติบ้านเมืองเสียหาย
ยัง โดยเฉพาะการโหวตรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ด้วย
โหวตก็สองใบพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิมไม่มีปัญหา
ที่บอกตัดสินใจอาจจะไปอยู่บ้านอื่นนี่มีพรรคเพื่อไทยอยู่ในช้อยที่วางไว้ด้วยไหม
โอ้ยมีพรรคมาจีบผมเยอะแยะครับ
มันอาจจะไปเข้ากระแสที่พี่นัทบอกว่าเคยมีการดีลกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ครับไม่เกี่ยวอาจจะเป็นพรรคพะเยาก็ได้ใครจะไปรู้ อาจจะเป็นพลังพะเยาก็ได้
เออ มีกระแสข่าวว่าพี่นัทเคยอยากจะทำการเมืองในพื้นที่ภาคเหนือค่ะอันนี้มันอันนี้สอดคล้องกันไหม
อาจจะเป็นอีสานล้านนาก็ได้ไม่แน่ โอเคนะพี่น้องนะ
แนวโน้มเรื่องของความชัดเจนเรื่องทำพรรคที่จะใช้เวลานานไหมคะ
เออผมเตรียมไว้หมดแล้วครับ
อืม เร็วๆนี้เราจะได้เห็นโฉมหน้าของพรรคที่พี่เขาจะลองดูใช่ไหม
เอาไป ไม่ได้ฮะ
อย่างน้อยเบื้องต้นน่าจะสักกี่คนนะที่ไปร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพรรคใหม่ทำใหม่ค่ะ
โอเคนะ ก็แล้วแต่ผมผมจะไม่ได้คุยพี่น้องผมนะไม่ได้ตัดผมตัดสินใจผมไม่ได้คุยใครนะ
แบบนี้พรรคพลังประชารัฐจะไม่แตกเลยเหรอคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดดูแล้วเสียงที่สนับสนุนท่านร้อยธรรมนัสก็ค่อนข้างเยอะ
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่
ไม่แน่นี่หมายถึงอะไรคะ
ก็ คือใจผมมันไปแล้วครับ ผมพูดแล้วผมผมนักเลงพอ ทำอะไรเรารับผิดชอบ อยู่อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ใจมันอยู่ถ้าใจมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่เอา ใครมาบังคับผมก็ไม่ได้ โอเคไหมครับ
ติดตามพรรคนะคะ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ